ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้ก็จะดูแบบ random กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งการดูแบบ random นี้คือเปิดมาเจอคลิปนี้ก็ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ต้องย้ำทุกครั้งว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงในภาพกว้างภาพรวม เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าเอาคำทำนายในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญใด ๆ ในชีวิตนะครับ ให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นหรือรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ถ้าทักมาในเวลาทำการปกติผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ตอบให้ตามคิวนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือท่านที่มาใหม่ก็อยากจะเรียนเชิญให้มากดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมในลำดับถัดๆไปนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังแอบเฝ้ามองคุณด้วยความชื่นชม ใครกำลังแอบเฝ้ามองคุณด้วยความชื่นชมนะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะ คุณขอมาเราจัดให้ใครกำลังแอบเฝ้ามองคุณด้วยความชื่นชม ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับ คุณได้ไพ่5ไม้เท้า Five of Wands 4ถ้วย Four of Cups The Chariot 7ถ้วย Seven of Cups 6ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ไม่ต้องกลัว6ดาบ เป็นเรื่องของระยะห่างทางไกลการเดินทาง The Emperor โอ้โห6ถ้วย Six of Cups พลังงานคนกันเอง ชัดเจน 1ไม้เท้า Ace of Wands 10ไม้เท้า Ten of Wands 8เหรียญ Eight of Pentacles 3ถ้วย Three of Cups และสุดยอดไม่ได้ออกกันบ่อยๆ The Sun มาวันนี้มี The Sun ด้วยนะครับ พลังงานดีแน่นอนมาขยายความกันนะครับ กับพลังงานไพ่ชุดนี้วันนี้ในหัวข้อนี้นะ ใครแอบเฝ้ามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมท้าความจากใบแรกแถวแรกดูทรงแล้วณเวลานี้นะณเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะประสบปัญหาเกี่ยวกับผู้คนแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้คนแวดล้อมที่ทำงานที่อยู่อาศัย หรือว่าคุณจะทำงานประกอบกิจการใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานอิสระงานประจำหรือค้าขายหรือทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ คุณมีแนวโน้มที่จะประสบหรือเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับผู้คน มากคนมากความหรือการทำกิจกรรมกลุ่มใดๆแล้วประสบความเสียหายก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเหมือนกับทำงานกลุ่มแล้วเจ๊งไม่เป็นท่าอะไรแบบนี้ขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับทำงานกลุ่มทำกิจกรรมหลายๆคนแล้วได้รับผลตอบแทนที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ถึงขั้นเสียหายได้เลยคุณรู้สึกว่ามันมากคนมากความมันมีความน่าเบื่อคุณมีโอกาสที่จะผันตัวออกมาทำงานส่วนตัวเราตามลำพังคนเดียวออกมาทำงานส่วนตัวงานอิสระอะไรที่ทำได้ด้วยตัวคนเดียวหรือว่าออกมาค้าขายประกอบกิจการที่ทำได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องง้อใครแบบนี้มีโอกาสนะครับเพราะคุณมีประสบการณ์ที่น่าเบื่อกับผู้คนหลากหลายมาบ่อยครั้งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกต่อไปไม่ได้แล้วนับจากนี้ฉันจะเดินคนเดียวฉันจะบินเดี่ยวบ้างละอะไรประมาณนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดฉันสู้เต็มที่ประมาณนี้คุณมีกำลังใจดีแล้วก็มีแรงฮึดสูงเรียกว่าเป็นคนสู้เอาการเอางานหนักเอาเบาสู้ไม่กลัวอุปสรรคใดๆและแม้จะถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาบินเดี่ยวเดินเดี่ยวลุยงานคนเดียวแบบนี้คุณก็ไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นในบางท่านอาจจะทำงานคนเดียวแต่มีลูกน้องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานคนเดียวนะครับเพราะการจ้างลูกน้องนี่ถือว่าเป็นคนที่มาช่วยเราแบบนี้ ตามกำลังก็ว่ากันไปแต่จะไม่ใช่งานที่ทำแบบหุ้นส่วนแบบแต่ก่อนไม่ใช่งานกลุ่มแบบแต่ก่อนไม่ใช่งานทีมเวิร์กแบบแต่ก่อนละตอนนี้การทำงานเดี่ยวโดดเด่นมากพลังงานตรงหรือไม่ตรงลองพิจารณาดูนะครับเพราะนี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ นอกจากลักษณะการงานหรือการใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวฉายเดี่ยวบินเดี่ยวณเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะเดินทางบ่อยขึ้นมีการพบปะผู้คนเท่าที่จำเป็นหลักๆคือคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยลำพังตัวคนเดียวด้วยความคล่องตัวแบบนี้ มีโอกาสที่ตอนนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ปรุดปราดปราดเปรียวไปแล้วจากแต่ก่อนจะทำอะไรทีก็ต้องคอยขอความเห็นจากเพื่อนร่วมงานขอความเห็นจากทีมงานขอความเห็นจากหุ้นส่วนตอนนี้คุณสบายลอยตัวบริหารทุกอย่างด้วยตัวเองตัวคนเดียวอยากทำอะไรทำได้เลยอยากไปไหนไปได้เลยอะไรแบบนี้ความคล่องตัวสูงมากแนวโน้มตามหน้าไพ่นะครับ แล้วก็คุณจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาให้เยอะมาก คุณค้นพบว่าเมื่อคุณออกมาทำงานอิสระหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาทำงานคนเดียวที่บริหารงานคนเดียวเนี่ยคุณจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเกี่ยวกับการงานการใช้ชีวิตได้มากขึ้นหลายอย่างคล่องตัวขึ้นดังกล่าวไม่เฉพาะการเดินทางการเดินทางที่คล่องตัวนั้นถือเป็นการยกตัวอย่างอย่างหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือไม่ว่าจะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่คุณคล่องตัวมากเพราะคุณไม่ต้องรอใครอนุมัติ คุณไม่ต้องรอขอความเห็นใครคุณไม่ต้องรอประชุมคุณไม่ต้องรอความเห็นชอบจากใครคุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลย และสิ่งที่คุณทำอยู่นี่ก็ไปเข้าตาคนคนหนึ่งที่อย่างน้อยๆที่เขาเป็นคนกันเองคุ้นเคยกับคุณอยู่นะครับเป็นคนกันเองที่อยู่ในแวดวงของคุณเขาอาจจะเป็นเจ้านายเก่าเป็นรุ่นพี่หรือเป็นคนใน connection ที่รู้จักกันมานานพอสมควร คนคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดด้วยความชื่นชม เรียกว่ามีความรู้จักคุณอยู่ประมาณพอสมควรนะครับ พลังงาน Emperor แล้วก็ 6 ถ้วยดูค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่มีความคุ้นเคยกันดี บางทีอายุอาจจะเป็นแค่ตัวเลขเขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่การวางตัวเขาอาจจะค่อนข้างสนิทกับคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และคนคนนี้ก็มีความพร้อมทั้งฐานะทั้งโปรไฟล์ทั้งอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเขาพร้อมจะสนับสนุนคุณถ้าคุณต้องการ เพียงแต่ตอนนี้เขายังมองดูคุณอยู่เฉยๆมองดูคุณด้วยความชื่นชมอยู่ห่างๆอาจจะเป็นที่ด้วยว่าระยะห่างทางไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่กันคนละที่คนละทางอยู่ต่างจังหวัดต่างเมืองหรือต่างประเทศแบบนี้แต่ด้วยการสื่อสารที่สะดวกสบายทำให้เขาเฝ้ามองคุณได้นะครับเขาเฝ้ามองคุณอยู่ถามว่าเขาเฝ้ามองคุณทำไมเอาจริงๆคนคนนี้อาจจะมีความอยากชวนคุณไปร่วมงานหรืออยากยื่นมือเข้ามาช่วยพยุงคุณให้คุณเติบโตได้มากกว่านี้ จริงอยู่ที่คุณสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองเอาตัวรอดได้ด้วยตัวคนเดียวแต่คนคนนี้เขามองมาเขา ทึ่งเขาปลื้มในศักยภาพของคุณประมาณว่าเฮ้ยคุณนี่เก่งนะดูแลตัวเองได้ทำอะไรคนเดียวก็ได้ถ้าได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับเงินทุนหรือได้รับการ support ที่มากกว่านี้คุณน่าจะโตแบบก้าวกระโดดไปได้ไกลอะไรกว่านี้บางทีคุณอาจจะมีความสามารถมากแต่ว่าคุณมองข้ามความสามารถของตัวเองไปแต่คนอื่นเขามองอยู่คุณคิดว่าคุณทำได้10 20แต่คนอื่นเขามองว่าถ้าคุณได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้องนะถูกที่ถูกเวลาคุณจะเติบโตก้าวกระโดดได้ไปแตะ80 90ถึง100อะไรแบบนั้น ทำไปเล่นไปไอการทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยมันก็ดีในแง่ความคล่องตัวแต่ถ้ามีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคุณจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดกว่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไรมากให้ทำตัวไปตามปกติใช้ชีวิตตามปกตินะครับตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีวางตัวให้ดีๆคุณมาถูกทางแล้วตอนนี้การทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะมีลูกน้องมีลูกทีมช่วยหรือไม่ก็แล้วแต่ถือว่าคุณมาถูกทางเพราะตอนนี้ผู้ใหญ่เขาจับตามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมและอยากยื่นมือเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือแต่ผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่อะไรดังกล่าวนั้นเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดคุยกันอย่างเป็นกิจจลักษณะเพราะเขารู้ดีว่า คุณค่อนข้าง เชื่อมั่นในตนเองสูงคุณจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครง่ายๆถ้าไม่ถึงความจำเป็นสุดๆอะไรทำนองนี้ ตอนนี้คุณแบกภาระหนักมากนะครับภาระค่อนข้างหนักมากแต่ถ้าดูตามหน้าไพ่ก็ถือว่ายังเอาอยู่ความ10ไม้เท้าการแบกไม้10อันใหญ่ๆหนักๆแต่คุณยังเดินไหวคุณยังยืนได้แปลตามตรงตัวตามหน้าไพ่คือหนักนะแต่ยังไหวอยู่ประมาณนี้นี่คือความ10ไม้เท้าแล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรใบนี้ออกมาถ้าใบแวดล้อมดีก็ต้องทายดีว่า เป็นภาระหนักที่จะนำความสุขความเจริญนำความก้าวหน้ามาให้8เหรียญนี้ถือว่าเยอะนะในไพ่เหรียญนะครับเยอะที่สุดคือ10เหรียญ8เหรียญนี่ก็นับว่าไม่น้อยเลยเรียกว่าเป็นการเติบโตก้าวหน้าของคนทำงานคนขยันขันแข็งเป็นไพ่ตัวแทนของคนที่กำลังอยู่ในความก้าวหน้าด้วยตนเองการสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้แต่ไม่ใช่สร้างเนื้อสร้างตัวแบบเริ่มจากศูนย์เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวแบบมีต้นทุน ค่อนข้างสบาย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตสูงมาก คุณจะได้รับความยินดีจากคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับคุณ คนที่รักคุณ คนที่ปลื้มคุณ คนที่เอาใจช่วยคุณอยู่เขาจะแสดงความยินดีกับคุณอย่างเต็มที่ และเผลอๆคนที่เฝ้ามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมดังกล่าวนะ คนที่กล่าวถึงไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้จังหวะสบโอกาสเข้ามาเสนอความช่วยเหลือ เข้ามาเสนอโปรเจกต์ดีๆ เข้ามาเสนอเงินทุน หรือเข้ามาเสนอโอกาสดีๆให้คุณ เพราะเขาเสียดายฝีมือคุณ เขามองว่าคุณมีความสามารถสูง แต่ยังใช้ฝีมือได้ไม่เต็มศักยภาพ คนคนนี้เขาชื่นชมคุณอยู่อย่างน้อยก็ในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องฐานะอดีตหัวหน้าอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้อยากช่วยเหลือคุณ คนคนนี้อยาก support คุณอยากสนับสนุนคุณให้ไปได้ถึงฝั่งฝันมากกว่านี้เร็วกว่านี้หรือลำดับสูงกว่านี้ เขามองเห็นชัดว่าคุณมีความสามารถมาก แต่ยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพย้ำนะครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณทำดีแล้ววันนี้โอเค คุณทำดีคุณทำถูกต้องคุณมาถูกทาง แต่คุณยังโตได้กว่านี้ได้อีก ซึ่งเขาคนนี้มองอยู่ พลังงานไพ่ชุดนี้ไม่ปรากฏเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคู่รัก เพราะฉะนั้นผมจะทำนายไปในทางที่ว่าเขามองคุณในสายตากัลยาณมิตรอยาก support อะไรแบบนี้ อยากผลักดันให้คุณเติบโตได้มากกว่านี้ จะยังไม่ใช่พลังงานของคู่รักนะครับ ที่แน่ๆคุณเตรียมเฮได้เลยว่าอนาคตของคุณสดใสแน่นอน The Sun มาการันตีขนาดนี้ เราไม่ได้มาอวยกันเกินกว่าเหตุ เราทำนายไปตามหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องทำนายอย่างนี้ ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะเคยเจออุปสรรคเรื่องผู้คนมามากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ปัจจุบันนี้ถือว่าคุณมาถูกทาง คุณจับธุรกิจ คุณจับงานได้ถูกต้องตรงประเด็นเรียกว่า คุณเลือกเส้นทางเดินได้อย่างถูกต้องประมาณนี้ และคุณจะไม่เดินลำพัง แม้คุณจะตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียว แต่มีอย่างน้อยหนึ่งคนที่เฝ้ามองคุณอยู่ด้วยสายตาชื่นชม และพร้อมที่จะ support คุณอยู่เสมอนะครับ ลองสังเกตดูว่ารอบๆข้างมีใครที่เข้าข่ายลักษณะดังกล่าว ที่คอยเอาใจช่วยคุณอาจจะจนออกนอกหน้า หรือคอยถามไถ่ความคืบหน้าของคุณแบบนี้ เขาอาจจะอยากช่วย support คุณจะแย่แล้วแต่ไม่กล้า เพราะเขารู้ดีว่าคุณค่อนข้างมีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครง่าย ๆ แบบนี้ลองไปสังเกตดูนะครับ เอาเป็นว่าคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าแน่นอนในเส้นทางที่คุณเลือก ในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ไม่ว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนตอนนี้เป็นภาระที่หนักขนาดไหนขอให้เชื่อมั่นว่าจะเป็นเกิดความสำเร็จขึ้นแน่นอน ความสำเร็จระดับ The Sun กับ3ถ้วยนี้ไม่ธรรมดา เกิดความยินดีในหมู่คนรอบข้าง และคุณจะประสบความสำเร็จชีวิตสดใสแน่นอนทำนายให้ตามไพ่คุณมาถูกทางแล้วขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ